สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอกสารที่น่าสนใจมากๆชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นการรวบรวมข้อหารือด้านกฎหมายแรงงานค่ะ มีถึง ห้าสิบ ประเด็นเลย ซึ่งเป็นคำถามจริง ๆ นะคะ จากทั้งนายจ้างแล้วก็ลูกจ้าง ที่ทางกองนิติการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานท่านได้ตอบแล้วก็เผยแพร่ไว้ ในซีรีส์ชื่อคุยเฟื่องเรื่องแรงงานช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เอกสารนี้รวบรวมโดยคุณตามฤกษ์เพชรมณีนิติกรชำนาญการค่ะ มองเผินๆอาจจะเหมือนเป็นคู่มือสำหรับเอ่อฝ่ายบุคคลนะคะ แต่จริงๆ แล้วเนื้อหามันใกล้ตัวคนทำงานทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการถอดบทเรียนจากสถานการณ์จริงในที่ทำงาน เอามาทำให้เข้าใจกฎหมายแรงงานได้ง่ายขึ้นค่ะ
ถูกต้องครับ คือหัวใจหลักของเอกสารชุดนี้นะครับ ก็คือการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับพรบคุ้มครองแรงงาน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ผ่านกรณีศึกษาจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวบทกฎหมายแห้ง ๆ นะครับ แต่เป็นการนำกฎหมายมาปรับใช้กับปัญหาที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งมันช่วยให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ว่าในทางปฏิบัติควรทำยังไง
มักจะเป็นปัญหาบ่อยๆ นะคะ มาจัดกลุ่มให้เห็นภาพรวมว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่ทั้งคนทำงาน ทั้งนายจ้างควรต้องใส่ใจเป็นพิเศษ มาเริ่มกันเลยค่ะ โอเค มาเริ่มกันที่ประเด็นคลาสสิกเลยค่ะ แต่ก็ยังสร้างความสับสนได้เสมอนะคะ คือเรื่องค่าจ้างและการหักเงิน ดูเหมือนเป็นเรื่องพื้นฐานนะคะ แต่ว่ารายละเอียดทางกฎหมายนี้ซับซ้อนทีเดียว มีประเด็นไหนที่น่าสนใจจากข้อหารือเหล่านี้บ้างคะ
แน่นอนครับ เรื่องค่าจ้างนี่กฎหมายคุ้มครอง ค่อนข้างเข้มงวดมากนะครับ หลักการใหญ่ ๆ เลยก็คือนายจ้างจะหักค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุดเนี่ยไม่ได้ง่าย ๆนะครับ เว้นแต่จะเข้าข้อยกเว้นตามกฎหมายจริง ๆ หรือได้รับความยินยอมชัดเจนจากลูกจ้าง จากเอกสารนะครับ มีตัวอย่างที่ชัดเจนเลยเช่น การหักเงินเพื่อส่งให้กรมบังคับคดีตามคำสั่งศาล หรือหักเพื่อชำระหนี้กยศ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา อันนี้เป็นข้อยกเว้นที่กฎหมายอนุญาตให้ทำได้ แต่ก็ต้องเป็นไปตามสัดส่วนแล้วก็เงื่อนไขที่กำหนดนะครับ ไม่ใช่หักได้ตามใจชอบ
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจค่ะ คือต้องมีกฎหมายรองรับชัดเจนถึงจะหักได้ แล้วกรณีที่กฎหมายไม่ค่อยจะอนุญาตล่ะคะ มีตัวอย่างไหมคะ
มีครับ แล้วก็เป็นกรณีที่เจอบ่อยด้วยนะครับ เช่น นายจ้างจะหักค่าจ้างลูกจ้าง กรณี ทำอุปกรณ์ของบริษัทเสียหาย หรือหักค่าหอพัก ค่าน้ำค่าไฟที่เป็นสวัสดิการของบริษัท โดยหลักการแล้วเนี่ยทำไม่ได้เลยครับ หากจะหักได้ต้องได้รับความยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรจากลูกจ้าง เป็นกรณีกรณีไป หรือมีข้อตกลงชัดเจนที่ลูกจ้างยอมรับตั้งแต่ต้น
อืม แสดงว่าเรื่องความยินยอมนี่สำคัญมากเลยนะคะ
สำคัญที่สุดเลยครับ รวมถึงการหักเงินสมทบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพด้วยนะครับ หรือแม้แต่หักจากเงินโบนัส เพื่อเข้ากองทุนฌาปนกิจของบริษัทเนี่ยก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อตกลง และความสมัครใจของลูกจ้างเป็นหลัก นอกจากนี้ยังมีประเด็นปลีกย่อยเช่น การจ่ายค่าจ้างรายวันตามชั่วโมงทำงานจริง โดยไม่จ่ายในส่วนที่มาสาย ก็ต้องดูว่าขัดต่อข้อตกลงหรือกฎหมายหรือเปล่า
แล้วคำถามยอดฮิตเลยค่ะ Service Charge ล่ะคะ อันนี้ถือเป็นค่าจ้างไหมคะ
อ่าคำตอบตามแนวทางของกรมมันนะครับ ก็คือไม่ถือเป็นค่าจ้างตามนิยามของพรบคุ้มครองแรงงานครับ เพราะว่าไม่ใช่เงินที่นายจ้างจ่ายให้ลูกจ้างโดยตรง เพื่อตอบแทนการทำงานตามปกติ แต่เป็นเงินที่เก็บจากลูกค้า ซึ่งการจัดสรรก็เป็นไปตามข้อตกลงอีกทีหนึ่ง
ชัดเจนเลยค่ะ หลักใหญ่ใจความก็คือกฎหมายคุ้มครองค่าจ้างมาก ๆ การจะหักอะไรต้องมีฐานกฎหมายหรือความยินยอมที่ชัดเจนจริง ๆ ทีนี้ขยับมาดูเรื่องที่กระทบชีวิตประจำวันของทุกคนโดยตรงบ้างค่ะ เรื่องเวลาทำงาน วันลา และวันหยุด เรื่องนี้น่าจะมีกรณีศึกษาเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประเด็นนี้มีหลากหลายมิติมากเลยครับ สะท้อนทั้งสิทธิของลูกจ้าง แล้วก็อำนาจการบริหารจัดการของนายจ้าง ลองดูในส่วนวันหยุดและวันลาก่อนนะครับ มีคำถามที่น่าสนใจ เช่น การคำนวณวันหยุดพักผ่อนประจำปี หรือที่เราเรียกกันว่าพักร้อนนะครับ ตามสัดส่วนให้ลูกจ้างที่เพิ่งทำงานครบปีแรก อันนี้ต้องคำนวณอย่างไรให้เป็นธรรมและถูกต้องตามกฎหมาย หรือประเด็นที่นายจ้างมักสงสัยอย่างเช่น การออกระเบียบให้ลูกจ้างต้องยื่นใบรับรองแพทย์เสมอ แม้ว่าจะลาป่วยแค่วันเดียว ซึ่งแนวทางก็คือ ถือเป็นการเพิ่มภาระเกินควร ปกติกฎหมายกำหนดให้ยื่นเมื่อลาป่วยตั้งแต่ สาม วันทำงานขึ้นไปครับ
อ๋อค่ะ ประเด็นนี้เจอบ่อยเลยค่ะ แล้วเรื่องการบังคับใช้พักร้อนล่ะคะ
มีครับ มีกรณีที่นายจ้างออกข้อบังคับว่า พนักงานต้องใช้พักร้อนให้หมดภายในปี ถ้าไม่ใช้ถือว่าสละสิทธิ์ แบบนี้ทำไม่ได้นะครับ เพราะสิทธิในวันหยุดพักผ่อนประจำปี เป็นสิทธิที่กฎหมายให้ไว้ ลูกจ้างสามารถสะสม หรือโอนไปปีถัดไปได้ หรือหากไม่ได้ใช้ นายจ้างก็ต้องจ่ายเป็นค่าจ้างแทนในส่วนที่สะสมไว้เมื่อเลิกจ้างครับ
อืม แสดงว่ากฎหมายให้ความสำคัญกับการพักผ่อนของลูกจ้างมากทีเดียวนะคะ แล้วเรื่องความยืดหยุ่นในการจัดการวันหยุดล่ะคะ มีแนวทางไหมคะ
มีครับ เช่น กรณีที่พนักงานเสนอขอสลับวันหยุดประจำสัปดาห์เป็นครั้งคราว เพื่อให้ได้หยุดยาวต่อเนื่องกับวันหยุดนักขัตฤกษ์ ถ้านายจ้างลูกจ้างตกลงกันก็สามารถทำได้ครับ หรือการจัดการเรื่องวันหยุดชดเชย กรณีวันหยุดตามประเพณีตรงกับวันหยุดประจำสัปดาห์ อันนี้ก็มีแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนอยู่แล้วครับ
พอเห็นภาพเรื่องวันหยุดวันลาแล้ว มาดูเรื่องเวลาทำงานกับค่าล่วงเวลาหรือ โอ ที บ้างค่ะ ตรงนี้น่าจะมีรายละเอียดซับซ้อนไม่แพ้กัน
ใช่ครับผม ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ วิธีการคำนวณค่าล่วงเวลาที่ถูกต้องสำหรับพนักงานรายเดือน ว่าต้องใช้ฐานเงินเดือนอะไรมาคิด หรือการให้ลูกจ้างแสดงความยินยอมทำงานล่วงเวลาผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เช่น กดในแอปพลิเคชัน ถือว่าใช้ได้หรือไม่ ซึ่งแนวทางคือสามารถทำได้ครับ หากระบบน่าเชื่อถือและพิสูจน์ความยินยอมได้จริง
แล้วเรื่องการเปลี่ยนแปลงเวลาทำงานล่ะคะ มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจไหมคะ
มีกรณีที่ค่อนข้างเอ่อสุดโต่งเหมือนกันครับ เช่น การเปลี่ยนตารางทำงานจาก สาม กะปกติ เป็นทำงานสัปดาห์ละ สอง วัน วันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวดเลย และหยุดยาว ห้า วัน แบบนี้ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบครับว่า ขัดต่อกฎหมายเรื่องชั่วโมงทำงานสูงสุดต่อวัน และต่อสัปดาห์ หรือเรื่องเวลาพักหรือเปล่า ซึ่งโดยทั่วไปแล้วอาจจะทำไม่ได้ครับ อีกประเด็นคือ สิทธิในการรับค่าล่วงเวลาของพนักงานระดับหัวหน้างาน ที่มีอำนาจในการบริหารจัดการหรือตักเตือนลูกน้องได้ ยังถือเป็นลูกจ้างที่มีสิทธิได้รับค่าล่วงเวลาตามกฎหมายหรือไม่ ซึ่งคำตอบคือ โดยทั่วไปแล้วยังถือเป็นลูกจ้างและมีสิทธิอยู่ครับ เว้นแต่จะเป็นผู้บริหารระดับสูงจริง ๆ ที่มีอำนาจตัดสินใจแทนนายจ้างเลย
โอ้โห ฟังดูแล้วกฎหมายแรงงานนี่ครอบคลุมรายละเอียดการทำงานเยอะมากจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะเรื่องเวลาและวันหยุดพักผ่อน ทีนี้มาถึงหมวดที่อาจจะดูเครียดหน่อยแต่ก็สำคัญมากๆค่ะ คือสัญญาจ้าง การเลิกจ้างและค่าชดเชยค่ะ
เจนเลยคือ การนับอายุงานเพื่อคำนวณค่าชดเชย ต้องนับตั้งแต่วันแรกที่เข้าทำงาน รวมช่วงทดลองงานด้วยนะครับ ไม่ใช่เริ่มนับหลังผ่านโปร ส่วนที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อย คือเรื่องสัญญาจ้างมีกำหนดระยะเวลาแน่นอนคำถามคือ เมื่อครบสัญญาแล้วเลิกจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยไหมคำตอบคือไม่เสมอไปครับ ต้องดูว่าเข้าข้อยกเว้นตามกฎหมายหรือไม่ เช่น เป็นการจ้างในงานโครงการพิเศษที่ไม่ใช่งานปกติของธุรกิจ หรือเป็นงานตามฤดูกาลที่มีการระบุเวลาเริ่มต้นสิ้นสุดชัดเจนจริง ๆ อย่างโรงงานผลไม้กระป๋องที่จ้างคนงานเฉพาะช่วงฤดูผลไม้ แบบนี้อาจไม่ต้องจ่าย แต่ถ้าเป็นงานปกติทั่วไป แล้วนายจ้างใช้วิธีต่อสัญญาไปเรื่อยๆ พอเลิกจ้างก็อาจจะต้องจ่ายค่าชดเชยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องดูที่ลักษณะงานกับเงื่อนไขสัญญาเป็นสำคัญ ไม่ใช่แค่หัวข้อสัญญา แล้วกรณีการเลิกจ้างล่ะคะ มีประเด็นไหนที่น่าสนใจบ้างคะ
มีหลายกรณีเลยครับ ตั้งแต่เรื่องการเกษียณอายุ ไม่ว่าจะเป็นการเกษียณตามอายุที่กำหนดในข้อบังคับ หรือการเปิดให้เกษียณก่อนกำหนดตามเงื่อนไข ทั้งหมดนี้ถือเป็นการเลิกจ้างที่นายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยตามอายุงานครับ
เรื่องนี้หลายคนอาจจะไม่ทราบนะคะ คิดว่าเกษียณคือการสิ้นสุดสัญญาตามปกติไปเลย
ใช่ครับ กฎหมายมองว่าเป็นการเลิกจ้างรูปแบบหนึ่ง อีกกรณีที่น่าสนใจคือ การย้ายสถานประกอบการครับ หากนายจ้างย้ายไปที่ใหม่ แล้วลูกจ้างไม่สะดวกตามไป จึงแจ้งไม่ย้าย แบบนี้ถือเป็นการเลิกจ้างเพราะเหตุย้ายสถานประกอบการ ลูกจ้างมีสิทธิได้รับค่าชดเชยครับ ไม่ใช่การลาออกเอง
อ๋อค่ะ แล้วในทางกลับกันล่ะคะ ถ้าลูกจ้างลาออกเองแต่ไม่ทำตามระเบียบ เช่น ไม่แจ้งล่วงหน้านายจ้างทำอะไรได้บ้างคะ
เงินประกันหรือค่าจ้างโดยพลการได้เลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องการเลิกจ้าง เพราะเหตุผลทางธุรกิจ เช่น การนำเทคโนโลยีมาใช้ หรือปรับโครงสร้างองค์กร ซึ่งอาจจะต้องจ่ายค่าชดเชยพิเศษ เพิ่มเติมจากค่าชดเชยปกติ หรือกรณีที่นายจ้างสั่งหยุดกิจการชั่วคราว เพราะยอดสั่งซื้อลดลง จะอ้างเป็นเหตุสุดวิสัยตามมาตรา เจ็ดสิบห้า เพื่อจ่ายค่าจ้างแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้หรือไม่ ซึ่งแนวทางของกรมชี้ว่า การที่ยอดสั่งซื้อลดลง ถือเป็นความเสี่ยงทางธุรกิจปกติ ไม่น่าจะเข้าข่ายเหตุสุดวิสัยที่หมายถึงเหตุการณ์ภายนอกที่ควบคุมไม่ได้จริง ๆ เช่น ภัยธรรมชาติ หรือคำสั่งปิดเมืองครับ
ชัดเจนมากค่ะ เหตุผลในการเลิกจ้างแล้วก็เงินที่เกี่ยวข้องนี่ มีรายละเอียดทางกฎหมายที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบจริง ๆ มาถึงหมวดสุดท้ายกันค่ะ เกี่ยวกับการจัดการในที่ทำงานและแรงงานสัมพันธ์ เรื่องนี้สะท้อนการบริหารจัดการภายในองค์กรได้ดีทีเดียว มีประเด็นอะไรบ้างคะ
ครับ หมวดนี้จะเกี่ยวกับกฎระเบียบภายใน การปฏิบัติต่อพนักงาน แล้วก็โครงสร้างองค์กร เริ่มจากเรื่องหลักประกันและการลงโทษก่อนนะครับ กฎหมายจำกัดประเภทงานและวงเงินที่นายจ้างจะเรียกหลักประกันจากลูกจ้างได้นะครับ ไม่ใช่จะเรียกจากใครก็ได้ แล้วก็มีนายจ้างบางราย พยายามใช้วิธีอื่น เช่น ให้ลูกจ้างไปซื้อประกันมาค้ำประกันแทน หรือฝากเงินในบัญชีร่วมที่มีเงื่อนไขซับซ้อน ซึ่งต้องพิจารณาว่าสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของกฎหมายหรือไม่
อืม แสดงว่านายจ้างจะกำหนดเงื่อนไขเรื่องหลักประกันตามใจชอบไม่ได้เลย แล้วเรื่องการลงโทษล่ะคะ
การลงโทษทางวินัยต้องเป็นไปตามระเบียบแล้วก็ต้องเป็นธรรมด้วยครับ เช่น การออกหนังสือเตือนแล้วลูกจ้างไม่ยอมเซ็นรับทราบนายจ้างจะทำยังไง หรือกรณีลูกจ้างทำผิดซ้ำซาก เช่น มาสายบ่อย ใช้เวลางานทำธุระส่วนตัว การจะลงโทษถึงขั้นเลิกจ้างได้ ต้องมีกระบวนการตักเตือนเป็นหนังสืออย่างถูกต้อง และก็เป็นการทำผิดซ้ำในเรื่องเดิมภายในเวลาที่กำหนดด้วยครับ และที่สำคัญ ข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานที่กำหนดโทษไว้ เช่น โทษพักงาน ต้องระบุระยะเวลาสูงสุดไว้ด้วยนะครับ จะกำหนดลอยๆ ไม่ได้ การเปลี่ยนแปลงในองค์กรครับ เช่น ถ้ามีการควบรวมกิจการ สถานะของคณะกรรมการต่างๆ เช่น คณะกรรมการสวัสดิการ หรือคณะกรรมการความปลอดภัย จะเป็นยังไง โดยหลักคือโอนตามไปด้วยครับ หรือถ้าบริษัทแค่เปลี่ยนชื่อ หรือเปลี่ยนผู้ถือหุ้น แต่เลขทะเบียนนิติบุคคลเดิม อันนี้ก็ไม่ถือว่าเปลี่ยนตัวนายจ้าง สิทธิต่างๆ ของลูกจ้างยังคงเดิมครับ อีกเรื่องที่สำคัญมากคือ การแก้ไขข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน โดยเฉพาะที่ทำให้สิทธิประโยชน์ของลูกจ้างลดลงกว่าเดิม เช่น เดิมเคยให้ค่าทำงานในวันหยุดมากกว่าที่กฎหมายกำหนด จะแก้ให้เหลือเข้าขั้นต่ำ แบบนี้นายจ้างจะประกาศแก้ฝ่ายเดียวไม่ได้นะครับ ต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างเป็นรายบุคคล หรือผ่านผู้แทนลูกจ้างก่อน
ประเด็นนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เพราะอาจจะมีผลกระทบกับพนักงานจำนวนมาก
ใช่ครับ แล้วก็สุดท้ายมีการพิจารณาสถานะความเป็นลูกจ้าง ในกรณีที่ซับซ้อน เช่น คนที่เป็นทั้งกรรมการบริษัท และผู้จัดการฝ่ายได้เงินเดือน แต่ไม่มีตารางทำงานแน่นอน จะถือเป็นลูกจ้างตามพรบคุ้มครองแรงงานหรือไม่ ซึ่งต้องดูจากอำนาจบังคับบัญชา และการควบคุมการทำงานเป็นหลักครับ
ครบถ้วนเลยค่ะ ได้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นมากเลย ว่าข้อหารือทั้ง ห้าสิบ กรณีในคุยเฟื่องเรื่องแรงงานนี้ สะท้อนปัญหาแล้วก็ให้แนวทางปฏิบัติในมิติต่างๆ ของกฎหมายแรงงานได้อย่างครอบคลุมจริง ๆ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานจนถึงสถานการณ์ที่ซับซ้อนมากๆเลยค่ะ จากที่เราสำรวจประเด็นสำคัญสำคัญกันในวันนี้ เห็นได้ชัดเลยนะคะว่า การทำความเข้าใจกฎหมายคุ้มครองแรงงานอย่างถ่องแท้เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งเลย ไม่ใช่แค่สำหรับฝ่ายบุคคล แต่รวมถึงผู้บริหาร หัวหน้างาน แล้วก็ตัวลูกจ้างเองด้วย การเรียนรู้จากกรณีศึกษาจริงแบบนี้เป็นประโยชน์มากจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องครับ เอกสารชุดนี้ชี้ให้เห็นว่าปัญหาแรงงานในชีวิตจริง มันมีความหลากหลายแล้วก็ซับซ้อนกว่าที่เราคิดนะครับ การมีแนวปฏิบัติตามข้อหารือที่กรมให้ไว้เนี่ย ช่วยลดความเข้าใจที่ได้ตรงกัน ลดข้อผิดพลาด แล้วก็สร้างบรรยากาศการทำงานที่เป็นธรรมมากขึ้นได้ครับ
ค่ะ และจากการพูดคุยกันวันนี้ อาจจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้เราได้ลองคิดกันต่อนะคะ เมื่อเห็นความซับซ้อนที่สะท้อนออกมาจากแค่ ห้าสิบ กรณีศึกษานี้แล้วเนี่ย ทั้งนายจ้างและลูกจ้างในชีวิตประจำวัน มีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนคะว่าเราปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆ ได้อย่างถูกต้องและครบถ้วนจริง ๆ และนอกเหนือจากแนวทางจากภาครัฐแล้ว มันอาจจะต้องมีระบบหรือเครื่องมือสนับสนุนแบบไหนอีกบ้าง ที่จะช่วยให้การทำงานในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงรวดเร็วแบบนี้ เป็นไปอย่างเป็นธรรมและก็สอดคล้องกับกฎหมายได้ดียิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามการสำรวจประเด็นน่ารู้จากข้อหารือด้านกฎหมายแรงงานนะคะ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ